เอาละครับปิดท้ายด้วยข่าวดีๆจากบริษัทเมืองไทยประกันภัย
ใช่ค่ะ เมืองไทยประกันภัยจับมือกับ SAWASDEE by AOT นะคะ มอบสิทธิพิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่คนไทยจำนวนมากวางแผนเดินทางท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งการเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะประกันการเดินทางและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียร ล่าสุด เมืองไทยประกันภัยได้จับมือกับ SAWASDEE by AOT Application เปิดตัวแคมเปญพิเศษช่วงสงกรานต์มอบสิทธิพิเศษกับนักเดินทางที่ซื้อประกันเดินทางต่างประเทศ รับทันทีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อ eSIM Vacay สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แคมเปญนี้มีระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีสิทธิ์จำกัดเพียง สามพัน สิทธิ์ เฉพาะผู้ที่เปิดใช้งาน eSIM Vacay เป็นครั้งแรกเท่านั้น eSIM Vacay เป็นบริการสำหรับนักเดินทางที่ต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในต่างประเทศ โดยไม่ต้องซื้อซิมการ์ดใหม่หรือเปลี่ยนซิมการ์ดให้ยุ่งยาก เพียงแค่ซื้อประกันเดินทางต่างประเทศผ่านแอป SAWASDEE by AOT จะได้รับอีเมลยืนยันสิทธิส่วนลดและลิงก์ลงทะเบียนเข้าใช้งาน eSIM Vacay ประกันการเดินทางต่างประเทศจากเมืองไทยประกันภัย ให้ความคุ้มครองครอบคลุมหลายด้าน ทั้งค่ารักษาพยาบาลในต่างประเทศ การชดเชยกรณีเที่ยวบินล่าช้า การสูญหายหรือเสียหายของกระเป๋าเดินทาง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเดินทางช่วงวันหยุดยาว ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SAWASDEE by AOT ได้ทั้งระบบ iOS และ Android จากนั้นเลือกซื้อประกันการเดินทางต่างประเทศตามความต้องการ และรับสิทธิส่วนลดสำหรับการซื้อ eSIM Vacay
เอาละครับลากันไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ